สวัสดีครับวันนี้มา แนะนำวิธีการต่อ ตัวบลูทูธ ของที่ร้าน นะครับของร้าน iceshop นะครับที่มี ปลั๊ก รองรับปลั๊ก control พวงมาลัยนะครับอันนี้ที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับอันนี้เป็น วิดีโอการสาธิตการเสียบนะครับของที่ร้านนะครับผม ก็จะมีทั้งสาย เอ ยู เอ็กซ์ ที่มี รองรับปลั๊ก control พวงมาลัยแล้วก็บลูทูธสำเร็จรูปที่ มีปลั๊ก control พวงมาลัยนะครับผม ก็คร่าวๆเลยนะครับอันนี้ก็คือ ด้านหลังวิทยุนะครับซึ่ง ถ้าเป็นตัวรถที่มี control พวงมาลัยนะครับก็คือจะเป็นปลั๊ก ช่องยี่สิบ pin นะครับผม อันนี้จะมีสาย control พวงมาลัยมานะครับผม ซึ่งถ้าเป็นตัว ปลั๊กที่ได้จากร้านไปนะครับ อันนี้เป็นตัวบลูทูธก่อนนะครับก็คือ เป็นแบบสำเร็จรูปที่รองรับ control พวงมาลัยนะครับ ก็คือให้เสียบ นะครับสายไฟ นะครับผมถอดสายปลั๊กเดิมสายไฟรถออกนะครับ นะครับเป็นปลั๊ก ปลั๊กรถนะครับผม แล้วก็มาเสียบที่ ปลั๊ก สำเร็จรูปนะครับผม แล้วก็ปลายสายก็เสียบเข้าช่องเดิมครับก็คือเป็นปลั๊กไฟ อันนี้ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยง อัตโนมัตินะครับก็คือตัวบลูทูธก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับโดยเราไม่ต้องไปตัดต่อสายเดิมของรถนะครับผมอันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ส่วน รุ่นถ้าที่ไม่มี control พวงมาลัยนะครับก็คือ จะมีแค่ปลั๊กปลั๊กนี้นะครับปลั๊กที่เหลือ ก็คือเสียบไปช่องหลังด้านหลังยี่สิบ pin ได้เลย ถ้ามีปลั๊กเก่าอยู่ก็ ดึงออกได้เลยนะครับไม่มีผล ก็คือเสียบไปได้เลยแต่ถ้ารุ่นที่มีคน control พวงมาลัยนะครับผม ก็คือจะมีปลั๊กตัว ตัวนี้มาเพิ่มนะครับเต้ารับมาเพิ่มนะครับผม ก็คือให้เราถอดปลั๊ก control พวงมาลัยหลังเครื่องออกนะครับ แล้วก็เสียบ ที่เต้ารับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ปลั๊กยี่สิบ pin เหมือนเดิมครับก็เสียบด้านหลัง วิทยุแค่นี้เองครับผมก็คือจะเป็นวิธีการต่อ นะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้ถ้าไม่มีปลั๊ก control พวงมาลัยถ้ารถคันไหนที่มีปุ่มกดพวงมาลัยนะครับ ถ้าเอาสายหรือตัวบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ไปเสียบ มันจะใช้ไม่ได้นะครับผม นอกจากเราต้องอ ถอดพิน ของตัวนี้นะครับไป ใส่ที่ตัวนี้ แต่ถ้าอันนี้ของที่ร้านก็คือเป็นแบบสำเร็จรูปไปถึงไม่ต้องทำอะไรครับ ถอดเสียบถอดเสียบ ใช้ได้เลย แค่นี้เอง ส่วนสายสายก็เหมือนกันครับสายก็คือ ถ้าเป็นแบบสาย อันนี้เป็นแบบตัวบลูทูธนะครับ ถ้าเป็นแบบสายเหมือนกันครับผม ก็คือ ไฟไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ไฟก็ใช้ปลั๊กเดิมของรถมันอยู่แล้ว กรณีถ้าแบบไม่มีปุ่มพวงมาลัยก็คือเสียบได้เลย นะครับ เสียบถอดออกแล้วเสียบได้เลย หรือถ้าของใครไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีคอนโทรลพวงมาลัยเดิมอยู่แล้วก็ถอดออกแล้วก็มาเสียบ ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับผม ส่วนตัว สามจุดห้า ก็ต่อกับมือถือฟังเพลงได้เลย อันนี้ก็จะอยู่ลักษณะ นี้ครับผม หรือถ้าไม่เข้าใจไหนก็ สอบถาม ทางแชทไว้ได้เลยครับผม หรือคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ